สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เจอกันที่ สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ ฝนตก ดีนะครับ ก็ตกเกือบทุกวันนะครับ ตกมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ชมต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขา แตกยอดนะครับ เพื่อ จะทำใบ นะครับ ในการ ก่อนจะ เอาดอกนะครับทำใบชุดที่1นะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว เราก็ต้องบำรุง ต้นแล้วก็ใบให้เขานะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ทำการ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการ แต่งกิ่งให้เขาแล้วก็ทำการ ใส่ปุ๋ยทางดินให้เขา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการช่วยบำรุงต้น แล้วก็ใบ ก็กระตุ้นในการ แตกยอดให้เขานะครับ เพื่อ เราแต่งกิ่งก็เพื่อที่จะ ให้เขา กระตุ้นในการแตกยอดแล้วก็ให้เขาแตก ยอดแล้วก็แตกใบเป็นชุด เดียวกันพร้อมๆกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการ จัดการ บำรุงต้นนะครับ แล้วก็บำรุงใบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอัปเดต ต้นทุเรียนกันก่อนนะครับ หลังจาก ที่เราได้ทำการ จัดเก็บ ผลผลิตไปแล้ว แล้วก็ ก่อนที่เราจะแต่งกิ่ง ต้นทุเรียนจะมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับก็มาชม ต้นทุเรียนต้นที่1กันนะครับต้นนี้ก็จะย่างเข้า6ปี เต็มนะครับ ในเดือน นี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ เราก็มาดูทรงพุ่มนะครับ ที่เราจะเอาดอก ในปีนี้นะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว โอเคนะครับ มาดูลักษณะทรงพุ่มเขานะครับ ข้างในนะครับกิ่ง แขนงพวกนี้นะครับ ก็จะต้องเอา ข้างในที่ไม่โดนแดดแล้วก็กิ่ง เล็กๆแล้วก็กิ่งที่ ทับซ้อนกันนะครับก็ต้องเอาออกให้เขาโปร่งแสง ก็กระตุ้นให้เขาแตก ตายอด ใหม่นะครับ ก็แต่งออกให้ต้นโป่งนะครับเพื่อที่จะ แสงแดด ส่องถึง ดินใต้ทรงพุ่มนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อย แน่นเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ปีที่แล้วก็เป็นดอกนะครับไม่ติด ลูกเนื่องจากปีที่แล้วเขาไม่สมบูรณ์นะครับ ปีนี้ก็ได้ทำการฟื้น ต้นเขาใบก็มาดีแล้วนะครับ เดี๋ยวปีนี้มาดูกันนะครับ ไปชมต้นอื่นกันบ้างครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นทุเรียนสาวนะครับ ปีนี้ก็ครบ4 ปีนะครับ ต้นนี้4 ปีเจ้าดอก ปีนี้ปีแรกนะครับ ก็จะแต่งกิ่งพร้อมกันเลยครับ มันก็ยังไม่ได้แต่ง ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาแต่งอันนี้ก็ค่อนข้างทึบนะครับ รกกิ่งแขนงเล็กๆแน่นเลยนะครับ อย่างนี้ครับ กิ่งตายแบบนี้ก็ต้องแต่งออก แขนงเล็กๆที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็จะได้แต่งออก กิ่งเขาโล่ง ให้โปร่งนะครับ ตอนนี้4 ปี ไปดูต้นที่ให้ผลผลิตนะครับ ก็ตัดหญ้าเสร็จ ไปเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็จะแต่งกิ่ง แล้วก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็6 ปี เต็มเดือนนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ ดอก ปีที่แล้วได้3 ลูกนะครับ ก็ ลูกสวยครับ3 ลูกป้ายก็ยังไม่แกะนะครับก็เชือกฟางเดี๋ยวแกะ ออกพร้อมแต่งกิ่งวันนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็จะค่อนข้าง รกนะครับกิ่งแขนงเขา สภาพต้นหลัง แต่ลูกก็ไม่โทรมนะครับก็ยัง ใบเขียวเข้มดีนะครับ แล้วก็แต่ง กิ่ง ที่แห้งแล้วก็กิ่งแขนงเล็กๆแล้วก็กิ่งที่ซ้อนกันนะครับแต่งออกให้โปร่ง แสงแดดส่องถึงนะครับ ในใต้ทรงพุ่ม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ปีที่แล้วก็ให้ผลผลิต เป็นปีแรกนะครับ ก็ได้ไป 10 ลูกนะครับสำหรับต้นนี้ แต่ว่า สภาพต้นก็ยังสมบูรณ์นะครับ ไม่โทรม ก็ยังใบหนาเขียวเข้มนะครับ ต้นไม่โทรม ก็นี่ครับ เดี๋ยวก็จะแต่งกิ่งแขนงออกในทรงพุ่มนะครับ เก็บเชือกฟางแขนงเล็กให้เขานะครับ ถือว่าสวยนะครับ ต้นไม่โทรม เดี๋ยวแต่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินก็จะแตกยอดใหม่นะครับ ก็จะแตกชุดพร้อมๆกัน นี่ก็จะเอาดอกปีนี้เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วติดดอกแต่ไม่เป็นลูกนะครับ ต้นเล็ก 2 ปี โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกต้นนะครับ ที่จะเอาดอกในปีนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ 4 ปี อายุ 4 ปี ก็รกเหมือนกันนะครับ แน่น ก็ต้องได้แต่งออกวันนี้ครับ แขนงกิ่งที่ทับซ้อนกัน อันนี้ก็ต้น 4 ปีเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ 4 ปี กิ่งของเขาใหญ่มากเลยนะครับ เท่า 3 นิ้ว เกือบเท่าแขนเลย ก็จะเอาลูกเอาดอกปีนี้นะครับ ปีแรก ก็ค่อนข้างรกนะครับ แต่งกิ่งเขาพร้อมกันนะครับ วันนี้ ตัวนี้ 4 ปีนะครับ เดี๋ยวคอยชมคอยลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับ วันนี้ที่จะแต่งกิ่งนะครับ นี่ก็ 4 ปี วันนี้ก็ 4 ปี เอาดอกในปีแรก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไป ตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับก็มาเริ่มแต่งกิ่งกันเลยนะครับสำหรับต้นที่หนึ่ง โอเค นี่ก็กิ่งอยู่ข้างในก็ตัดออกไปเลยนะครับ ไปเลยกิ่งแขนง อยู่ข้างใน ซึ่งไม่โดนแดดนะครับ ตัดออกไปเลย ออกไปเลย เขาโป่งนะครับ ตัดเลย เลยนะครับ นี่ครับแต่งออกก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็น ดอกนะครับตรงนี้ก็มีแต่ ที่เขาจะเป็นตาดอกทั้งนั้นนะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็นเยอะครับแต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์ จากใบเขาไม่พร้อมนะครับสะสมอาหารไม่ได้ จาก มีแมลงมากินยอดเขานะครับปีนี้เขาก็เลย ปีที่แล้วเขาก็เลย ไม่สามารถที่จะเป็นติดผลได้เนื่องจากใบเขาไม่พร้อม ปีนี้ก็ทำใบพร้อมแล้ว ก็น่าจะติดครับปีนี้ แต่งออกเลยนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ ต้น ให้เขาแตกยอดนะครับ กิ่งที่อยู่ใต้กิ่ง เอาออกเลยนะครับ ข้างใน นี่ครับใต้กิ่ง กิ่งเล็กๆอย่างนี้เขาก็เป็นลูกได้นะครับเนี่ย ก็จะแต่งออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แต่งก่อนนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ ชมกันอีก หนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการ แกะเชือกแกะป้ายออกนะครับ เชือกที่เราโยง นี่ก็จะเป็น ขั้ว ลูกที่เราตัดไปนะครับ อันนี้ก็ ออกนะครับ ป้ายจองลูกทุเรียนนะครับ ออกกันนะครับ ออกเลย แต่ก็จะ แน่นลกหน่อยนะครับกระแทงเยอะ ทึบ ก็ค่อยๆแต่งออกไปนะครับ แขนง แต่งหมดเลยเขาลง ดอกเขาก็จะออก ใต้ท้องกิ่งตรงที่ เราตัดแขนงออกนี่เลยครับตรงนี้ก็จะ ใช่หมดเลยครับ เป็น ตุ่มตาดอกเขาหมดเลยนะครับ ใต้ท้องกิ่งเขาตรงนี้ก็ตัดออกเลย ตัดออกเลย ตัดออกเลย ข้างในให้โปร่งไว้นะครับนี่ก็เป็นขั้ว ลูกที่เราตัดออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ โอเค ดอกเราก็จะโล่งนะครับ ก็จะมีกิ่งตายด้วยนะครับ กิ่งแห้งตาย ก็เลื่อยออกเลยนะครับ นี่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะครับ โอเค ตัดออกเลย ก็จะเริ่มโป่งนะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ บริเวณทรงพุ่มภายในของต้นทุเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะทำใบสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะเอาดอกสำหรับปีนี้ เราก็ต้องแต่ง เพื่อที่จะกระตุ้นการแตกยอดใหม่นะครับ ให้สำหรับต้นทุเรียนหลังที่เราเก็บเกี่ยว โอเคนะครับ ก็มาดูนะครับ นี่ก็จะแต่ง ก็จะโล่งนะครับ บริเวณภายใน แดดก็จะส่องเข้ามาถึงนะครับ ที่บริเวณกิ่งเขานะครับ ให้โล่งนะครับ แต่งให้โล่ง โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมต้นที่สองและต้นที่สามกันนะครับ ก็ได้แต่งเสร็จไปแล้ว ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็แต่งเสร็จไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะโล่งครับ เรียนกิ่งภายใน กิ่งแห้งอย่างนี้ก็แต่งออกนะครับ ก็จะโปร่งโล่งนะครับ ลมพัดได้สบายแล้วก็มีแสงแดดส่องถึงบริเวณกิ่งแล้วก็บริเวณใต้ทรงพุ่มนะครับ ก็จะมีแดดส่อง ตอนนี้ปีที่แล้วติด3ลูกนะครับทุเรียนสาวปีแรก โอเคนะครับ จากที่เราตัดแต่งนะครับ ก็จะโล่งมองทะลุ โอเคนะครับ ดูต้นที่3 ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็โล่งโปร่งข้างบนเลยนะครับ กิ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นกิ่งที่ใหญ่นะครับสำหรับต้นนี้ อายุ 6 ปีเต็มนะครับสำหรับเดือนนี้ ปีที่แล้วก็ติด 10 ลูกนะครับต้นนี้ เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยตามชมนะครับว่าปีที่ 2 เขาจะติดหมดกี่ลูกนะครับ ก็ได้แต่งกิ่งให้เขานะครับ หลังเก็บลูกเขาเสร็จแล้วนะครับ ปีนี้ เพื่อกระตุ้นแตกยอดเพื่อบำรุงใบ เอาไว้ทำสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะเอาดอกในปีนี้นะครับ กิ่งที่แต่งออกก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดออกแล้วก็จะโล่งนะครับ ใบก็จะโล่ง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาต ขอตัวไปตัดแต่งกิ่งให้เสร็จทั้งหมดนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ขอกราบสวัสดี แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเศรษฐีชาเนลก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มีต้นทุเรียนอัปเดต ผมก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม